ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจน้องนี่นาสิพาไปกิน
Liver Detoxnic ผลิตภัณฑ์บำรุงตับอันดับหนึ่งสำหรับคนไทยในไต้หวัน สกัดจากสมุนไพรอันทรงคุณค่าอาทิ ซิลิมาริน มะเขือม่วง ฟิลแลนทัส ยูรีนาเลีย อาร์ติโชก กลูตาไทโอน สรรพคุณโดดเด่น ลดค่าเอนไซม์ตับสูง บำรุงตับจากไขมันเกาะตับ ขจัดอาการคัน ดีซ่าน ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น แนะนำโดยแพทย์และผู้เชี่ยวชาญไทย ด้วยประสิทธิภาพที่ปลอดภัยของสมุนไพร ผู้คนกว่า 65,000 คนไว้วางใจและใช้ผลิตภัณฑ์นี้ หลายคนบอกว่าหลังจากใช้เพียงไม่กี่วัน รู้สึกได้ถึงความเบาสบาย อิ่มท้อง และนอนหลับได้ดีขึ้น ผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐาน GMP HCP พร้อมเอกสารรับรองที่ชัดเจนและโปร่งใส ข้อเสนอสุดพิเศษ ส่วนลด 20% ซื้อ 4 แถม 2 ซื้อ 5 แถม 3 จัดส่งฟรีทั่วไต้หวัน รับสินค้าและชำระเงิน ส่งข้อความถึงแฟนเพจตอนนี้ แจ้งเบอร์โทรศัพท์และที่อยู่ เพื่อรับคำแนะนำและสั่งซื้อสินค้าของแท้วันนี้